คู่รักคนแคระใช่ครับผม
ไปว่าอย่างนั้น
อ้าวที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นะฮะ คือช่วงรักนอกจอนั่นเอง
อ่ารักนอกจอ
อ่าถูกต้องรักจากในจอแล้วก็มารักกันต่อนอกจออะไรอย่างนี้
เฮ้ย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 
อ่าแต่ว่าที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าคู่ผมเนี่ย คือก็สบายไงใช่ไหมผมเนี่ยรักคุณมากกี้แบบเพื่อนๆอ่า
เอ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ถูกต้องเอย
เอ้ ย
นี่ไงนี่ไงแล้วผมเหมือนกัน ผมกับน้องแมทภีรนีย์แล้วก็เป็นพี่น้องกันที่น่ารักมากๆนั่นเอง
หนอ
อ่า
เอาไมค์พูดด้วยว่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ฮะฮะ
คู่ผมก็เช็คเช่นเดียวกันครับผม
เช็คเช่นยังไงครับ
เช็คเช่นเดียวกันเลยเหรอ
เช็คเช่นเดียวกันเลยครับ
เช็คเช่น นี่ออกมาจากละครหรือเปล่า
เราก็เป็นคู่จิ้นในจอและนอกจอครับผม ในในจอในจอ
เออเดี๋ยวจะเอ้ย
อ่า
ในจอถึงถูกต้อง
ฮะ
ในจอ
อ้าว
นะคะ
อะไร
สามคู่เคลียร์ไปแล้ว
ถูกต้อง
แล้วเล่นสามคู่ตรงนี้เหรอคะ
ผม
เออ
สามคู่ฝั่งนี้เนี่ยยังเคลียร์ไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากฟังคู่ไหนก่อนดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเริ่มก่อนเลย
ฮะ
คู่นี้นะครับ เรียกว่าคู่จิ้นคู่บุญฮะ
โอ้โหยังไงฮะ
เดี๋ยวก็สร้างโบสถ์เดี๋ยวก็สร้างวิหารสร้างวัดอะไรอย่างนี้ เชื่อผมไหม อีกหน่อยจะต้อง จดทะเบียนเข้าสู่วิวาห์แน่ๆเลย
ต้องแบบว่าไปผูกข้อมือผูกดวงผูกดวงอะไรกันไป
เออ ถูกครับ ถูกต้องแน่นอน
อ๋อ
ไป
อ๋อโห
ไป
พูดมาขนาดนี้นี่ไม่รู้เลยว่าเป็นใครชิมี่ค่ะเอ็นวะ
ยังไงยังไงคุณยังไง
ตอนแรกๆผมก็รู้สึกว่าเวทีมันเอียงๆไงก็ไม่รู้นะครับ
ยังไงฮะอีกยังไงฮะ
ก็ฝั่งนี้รักมันเต็มนะครับ
เออ
เต้นเต้นไปผมก็เอียงมาทางนี้ตลอดเลย
อ้าวเออผม
ไม่มีอะไร
แบบนี้ดีแล้ว
ฮะ
ไปถามคู่นู้นดีกว่า
ใช่นี่โยนกันง่ายๆอย่างนี้เลย
สบายมาก
ถูกต้อง คู่รัก คู่กินคู่นี้
ทำไมครับ คือตัว
เอาดู
อะไรกิน
ดูจากขนาดตัว
เฮ้ยเฮ้ยในสคริปต์ไม่ใช่อย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผม ผมเห็นผมก็พูดเลยเห็นอะไรปุ๊บพูดปั๊บเลย
อ่า
เห็นขนาดแขนปุ๊บพูดปั๊บ
พี่บอย
คือขนาดอะไรนะขนาดอะไร
ขนาดแขนแขน
ขนาดแขน
ไม่เอา
แขนมาแขนมา
แขนบากแขนบากก็ได้
ยังไงฮะคู่คุณยังไงฮะ
ทำไมอะคะ
ทำไม ทำไม
คู่คุณยังไงก็ให้คุณแก้ต่างไงว่าอืม
มันก็คือ
ยังไง
มันก็ไม่มีอะไร
อะไรนะแม่
ไม่มีอะไร
เอาเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วที่ไปเกาลงเกาหลีอะไรถ่ายรูปครอบครัวนี่มันยังไงอะคะ
เออ เออ
ถูกต้อง
ไหนจะแบบว่าอะไรนะเมาดงเมาดีฟอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 พอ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 เดี๋ยว
เชียงมงเชียงใหม่
หลายที่
ลำปงลำปาง
เราก็มีความรู้เอ้ย
เออ
มันก็ไปทริปสนุกสนุกกัน
ไม่เอา
อ๋
ใช
เออแค่นั้น่เองไม่ได้มีอะไร
อ เออเสียงสูงเชียว
อย่าเลิกกัน
แล้วไปไปทริปไปทริปกับคนเดิมๆมันไม่เบื่อบ้างเหรอ
เออ เออทริปหน้าไปด้วยกันก็ได้นะไปด้วยกันก็ได้นะบอยโอเคเฮ้ยเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนคู่ดีกว่าเปลี่ยนคู่ดีกว่า
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราให้คู่ของคุณหมากกับคุณคิมเนี่ยเดี๋ยวถามนิดนึงก่อนดีกว่า
ค่ะ
สุดท้ายสุดท้ายเลยถามจริงๆสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะ
เดี๋ยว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 เมื่อไหร่นี้อะไร
เมื่อไหร่ผมจะได้เห็นโชว์ดีๆของคุณสองคน
อ๋อ
อีก
โอเคโอเคผ่านผ่านถ้างั้นคิมกับพี่หมากขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณหมากคุณคิมเนี่ยไปเตรียมตัวกันก่อนดีกว่าเอาปรบมือให้คุณหมากคิมหน่อยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
เราไปด้วย
แม่
เราไปด้วย
เดี๋ยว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 
แม่เดี๋ยว